สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Dynasty วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV พรีเมียมไซส์กระทัดรัดที่หลายคนให้ความสนใจ และเป็นเหมือน รุ่นเล็กแต่เปี่ยมสไตล์ ของตระกูล Q จาก Audi นั่นก็คือ Audi Q2 รถ SUV ที่ออกแบบมาเพื่อคนเมืองโดยเฉพาะ ขับง่ายคล่องตัวแต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราและเอกลักษณ์ของ Audi อย่างครบถ้วน Audi Q2 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้า single frame ขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์เสริมความบึกบึนและความสปอร์ตอย่างลงตัว กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่เฉียบคมยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED Matrix พร้อมเทคโนโลยีส่องสว่างอัจฉริยะที่ทั้งสวยงามและปลอดภัยเมื่อขับขี่ในยามค่ำคืน ด้านข้างตัวถังมีเส้นคาดดีไซน์เฉพาะตัวและเสาซีที่ตัดด้วยสีแตกต่างสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของ Q2 ได้อย่างไม่เหมือนใคร และท้ายรถก็มาพร้อมไฟ LED ที่ดีไซน์ล้ำสมัยเติมเต็มภาพลักษณ์สปอร์ตพรีเมียม ภายในห้องโดยสารของ Audi Q2 แม้จะเป็นรถไซส์กระทัดรัดแต่ก็ตกแต่งด้วยความพรีเมียมตามสไตล์ Audi แผงคอนโซลเรียบหรูมาพร้อมหน้าจอ Audi Virtual Cockpit ที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดแบบดิจิทัล แผนที่นำทางหรือข้อมูลการขับขี่จอ MMI ขนาดกลางที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ควบคุมง่ายด้วยปุ่มหมุนและระบบสัมผัส เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระ วัสดุที่ใช้เน้นคุณภาพสูงทั้งหนังแท้และวัสดุพรีเมียม ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกสบายและหรูหราในเวลาเดียวกัน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็มีขนาดพอเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้เมื่อต้องการ ด้านสมรรถนะ Audi Q2 มาพร้อมขุมพลังที่มีให้เลือกตามตลาด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบหรือดีเซลเทอร์โบ ให้พละกำลังที่ตอบสนองทันใจขับสนุกและประหยัดพลังงานส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic 7 สปีดที่ขึ้นชื่อเรื่องความรวดเร็วและนุ่มนวลทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อควอโทรก็มีให้เลือกในบางรุ่นซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในสภาพถนนเปียก ลื่นหรือการขับออกต่างจังหวัดที่ต้องการการยึดเกาะที่มั่นคง สำหรับใครที่ชื่นชอบความปรับเปลี่ยนในการขับ Audi Q2 ก็มาพร้อมโหมดการขับขี่ Audi Drive Select ที่ให้เลือกทั้งแบบประหยัดน้ำมัน สบายๆในเมือง หรือโหมดไดนามิกที่เน้นความเร้าใจในสไตล์สปอร์ต ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวันและความสนุกในการขับรถ ในด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับ Audi Q2 จัดเต็มไม่แพ้รุ่นใหญ่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าระบบตรวจสอบมุมอับสายตาระบบแจ้งเตือนการเปลี่ยนเลนรวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ช่วยให้การเข้าจอดง่ายขึ้นในทุกสถานการณ์ สิ่งที่ทำให้ Audi Q2 แตกต่างคือการผสมผสานความเป็นรถพรีเมียมเข้ากับความคล่องตัวในเมือง ด้วยขนาดที่กระทัดรัดขับง่ายเข้าออกซอยหรือที่จอดแคบได้สะดวก แต่ก็ยังให้ความรู้สึกหรูหราเหนือระดับเมื่ออยู่หลังพวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานที่อยากได้รถคู่ใจ หรือครอบครัวเล็กๆ ที่ต้องการ SUV คุณภาพ Audi Q2 ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน สรุปแล้ว Audi Q2 เป็นรถ SUV พรีเมียมไซส์กระทัดรัดที่มีดีไซน์เฉียบ เทคโนโลยีล้ำสมรรถนะดีเยี่ยมและความปลอดภัยครบครันเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มองหารถที่ทั้งขับสนุกและสะท้อนรสนิยมในเวลาเดียวกัน นี่คือรถที่พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะเป็นรุ่นเล็กแต่ก็ยังเต็มไปด้วย DNA ของ Audi ที่ชัดเจนทุกมิติ แล้วทุกคนคิดอย่างไรกับ Audi Q2 คันนี้ครับ ถ้าเป็นคุณจะเลือก SUV พรีเมียมไซส์เล็กจาก Audi คันนี้มาเป็นคู่ใจหรือไม่คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ